มูลนิธิกล้วยน้ำไทจัดปั่นจักรยานการกุศล Bike for Fishing Cat 2025 ค่ะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ท่าเรือชมทุ่งเกาะไผ่แคมปิ้ง อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายปรีดาสุขใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานแถลงข่าวงานปั่นจักรยานการกุศลครั้งที่ 7 Bike for Fishing Cat 2025 ปั่นพิทักษ์เสือปลา พร้อมด้วยนายสรัญยูชเนตรรองกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทและกล้วยน้ำไทมูลนิธิ นายพิสิทธิ์เจริญสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด นายนิติวงศ์วิชาสวัสดิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายนิรุตท้าวโกษารองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเด็กรักทุ่ง เพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ร่วมแถลงข่าวท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติจำนวนมาก ด้วยโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทและกล้วยน้ำไทมูลนิธิ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเสือปลาซึ่งเป็นสัตว์สงวน และใกล้สูญพันธุ์ จึงได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานการกุศลดังกล่าวเพื่อระดมทุนสนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์เสือปลาร่วมกับองค์กรที่เกี่ยวข้อง รวมถึงส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมเพื่อสร้างความสามัคคีและมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวปากน้ำปราณ300ยอด และนำรายได้ส่วนหนึ่งสนับสนุนกิจกรรมทางด้านการศึกษาของนักเรียนและผู้ด้อยโอกาส โดยจะปั่นจักรยานในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ณ ลานมหาราช ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระยะทาง 60 กิโลเมตร เส้นทางจากลานมหาราชปากน้ำปราณกลับตัวที่วัดบางปู ถ้ำพญานคร 300 ยอด และวกกลับมาสิ้นสุดที่ลานมหาราชปากน้ำปราณ ค่าสมัครคนละ 699 บาท ได้ที่เว็บไซต์ eventthaimtb.com Bike for Fishing Cat www.facebook.com กล้วยน้ำไท Line @kntbike2025 โทร 088-987-7389 จนถึงวันที่ 17 มีนาคม 2568 รับจำนวนจำกัด